วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดสิงห์ท่า อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร ได้มีการประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีนายชาญชัย ศรศรีวิชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พระเทพวงศาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดยโสธร เจ้าอาวาสวัดมหาธาตุพระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นำคณะพระสังฆาธิการจากทั้ง เก้า อำเภอ ร่วมประกอบพิธีทางศาสนา บรรยากาศภายในศาลาการเปรียญเต็มไปด้วยความสงบของข้าราชการและพสกนิกรชาวจังหวัดยโสธร ที่พร้อมใจกันแต่งกายด้วยชุดสุภาพไว้ทุกข์ พนมมือด้วยจิตที่ตั้งมั่น เพื่อร่วมสวดพระพุทธมนต์อุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่แม่ของแผ่นดิน
โดยช่วงเวลาสำคัญของพิธี พระเทพวงศาจารย์ ได้นำผู้เข้าร่วมเจริญจิตตภาวนาเป็นเวลา เก้าสิบสาม วินาที เพื่อรวมพลังแห่งศรัทธาและความกตัญญู ทรงผ่านกระแสจิตอุทิศถวายแด่ดวงพระวิญญาณของสมเด็จพระพันปีหลวง เพื่อน้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยด้วยความอาลัยยิ่ง
ในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ประธานในพิธีได้ทอดผ้าไตรบังสุกุล ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และร่วมกันกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล ท่ามกลางความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย โดยพระสงฆ์นิกรจังหวัดยโสธร
ต่างตั้งปณิธานที่จะสืบสานพระราชปณิธานในการทำความดีเพื่อถวาย
เป็นพระราชกุศลแด่แม่ของแผ่นดินสืบไป จบข่าว